ค่ะนักเรียนสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอนในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำเป็นกับคำตายนะคะคำเป็นแล้วก็คำตายเนี่ยมีความหมายอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ คำเป็นนะคะกับคำตายเนี่ยนะคะพยางค์ที่ปรากฏนะคะใน แม่ ต่างๆนั้นมีทั้งเสียงหนัก เสียงเบา เสียงยาว เสียงสั้น บางพยางค์ก็จะเป็นคำเป็น บางพยางค์ก็จะเป็นคำตายนะคะ มีหลักการสังเกตให้รู้ว่าพยางค์ไหนเป็นคำเป็นหรือคำตายดังนี้ คำเป็นคือพยางค์ที่ ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกานะคะ และพยางค์ที่มีตัวสะกดในแม่กล แม่กง แม่กลม แม่เกล นะคะ พยางค์ที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา นะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นก็นับเป็นคำเป็นด้วยนะคะ เพราะสำเนียง มีเสียงตัว ที่เป็นมอม้า ยอยักษ์ วอแหวนกำกับเป็นตัวสะกดอยู่ด้วยตัวอย่างอย่างเช่น ตา ตานา แลตาอิน นั่งขายที่ดิน ส้มโอ ลำไย อันนี้คือเป็นคำเป็นนะคะ เพราะว่ามีตัวสระเสียงยาว ซึ่งอยู่ในแม่ กล แม่กง แม่กลม แม่เกลนะคะ มีสระอำ สระไอ สระเอาด้วยกันนะคะ จะเป็น คำที่เป็นคำเป็น ต่อไปไปดูคำที่เป็น คำตายนะคะ คำตายคือพยางค์ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกานะคะ ยกเว้น สระสั้นสี่ตัวคืออำไอไอเอา และพยางค์ที่มีตัวสะกดในแม่กก แม่กด แม่กบ เช่น ชิชะ นกจะ การะจิกกบ บัดซบนักนะคะ อันนี้คือคำตายจะเป็นสระที่เป็นตัวเอ่อเสียงสั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิคการแยกคำ เป็นแล้วก็คำตายนะคะคำเป็น กับคำตายตรงนี้จะ มีตัวสะกดแล้วก็ไม่มีตัวสะกด ซึ่งคำเป็นนะคะจะมีตัวสะกดนอหนู มอม้า ยอยักษ์ วอแหวนและงองูนะคะไม่มีตัวสะกดเสียงสระเนี่ยจะเป็นเสียงยาวนะคะช่องสีเหลืองตรงนี้จะเป็นคำเป็นนะคะเทคนิคในการดูหรือแยกคำเป็นกับคำตาย ต่อมามาดูคำตายตัวสีฟ้าตรงนี้นะคะมีตัวสะกดด้วยกอไก่ บอใบไม้และดอเด็ก เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ถ้า ลองลองฝึกการแยกคำเป็นกับคำตายก่อนนะคะด้วยการออลองสะกดชื่อของตัวเองนะคะถ้าเป็นตัวที่เป็นสระเสียงยาวเนี่ยนะคะก็คือคำเป็นนะคะสะกดด้วยตัวนอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนและงองูนะคะส่วนชื่อเราที่เป็นคำตายนะคะจะออกเสียงสระเป็นสระเสียงสั้นสะกดด้วยกอไก่บอใบไม้และดอเด็ก นั่นเอง ค่ะเมื่อเราเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตายกันไปแล้วนะคะก็มาฝึกทำแบบฝึกทักษะเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อทบทวนความรู้ด้วยนะ คำชี้แจงให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องที่เป็นคำเป็นและคำตายให้ถูกต้องนะคะครูกำหนดคำมาให้ทั้งหมดสิบคำนะคะนักเรียนก็นำคำเหล่านี้มาแยกว่าอยู่ในช่องคำเป็นหรือคำตายนะคะเทคนิคการแยกคำเป็นแล้วก็คำตายก็มีอยู่แล้วนะคะถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นักเรียนก็ย้อนกลับไปทบทวนในเรื่องของเทคนิคการแยกคำเป็นและคำตายนะคะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกทักษะเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองมาด้วยนะคะแล้วส่งคำตอบนะคะมาใน กลุ่ม เรียนออนไลน์ของป หก กันเยอะๆนะคะครูรอเอ่อคำตอบแล้วก็งานของนักเรียนอยู่นะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ